สวัสดีครับสวัสดี FC แล้วก็พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับผจญภัยที่บ้านนอกเหมือนเดิมนะครับพามาหาผึ้งหามิ้มนะครับผมช่วงนี้ยังไม่ได้ลงคลิปปักเบ็ดนะครับเพราะว่า สั่งเบ็ดข้าวเหลาไปแล้วตั้งแต่วัน ไหนวันศุกร์มั้ง ศุกร์ที่แล้วนะครับ ทักไปเมื่อวานบอกยังไม่เสร็จนะครับ ไม่ใช่บอกไม่เสร็จทักไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับที่เขาหาคนเหลาให้เขาบอกว่า เห็นนั่งเหลาอยู่ คงจะใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอหน่อยนะครับผมเดี๋ยว รอดูสักวันสองวันเดี๋ยวจะทักไปถามอีก นะครับผมสั่งไป100 คันนะครับขอแบบพิเศษอ่อนๆนะครับ นี่ก็เลย ว่างเลยพามาหาพี่ลูกสาวหลับก็เลยมาเลยครับโอเค มาเจอรังหนึ่งพี่น้อง สวยมากเลยแต่ทรงแล้วดูแล้วเหมือนจะแก่แล้วนะครับ หาไฟแช็ก <laughs> หาไฟแช็กโอเคเดี๋ยวละ ใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ กดไลค์ลืมสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยครับผมโอเค เราไปดูรังมิ้มนะครับ อยู่ข้างหน้าครับผมนะ เบลเลอร์เทอร์เลยครับ ผมเอาไงดีนะจะ เดินไปก่อนแล้วค่อยอันนี้ค่อย ไม่ต้องเดินกลับมาเพราะต้องเดินผ่านอยู่แล้วเดี๋ยวผมหาวิธีครับผมรังใหญ่ด้วยฮะรังใหญ่มากเลย ใจผมอยากเอา ของไปไว้ฝั่งนู้นไงพอตีเสร็จมันต้องเดินผ่านอีกทีนึง มันกลับไปกลับมานะ แต่ต้องจุดควันไว้ก่อนนะครับเพื่อลงควันแล้วก็ค่อยเดินผ่านจะได้ไม่อันตราย โอเคเดี๋ยวขอเดินผ่านก่อนครับเอาของไปวางแล้วก็รมควันไปด้วยนะฮะเดี๋ยวไปเจอฝั่งโน้นครับโอเคครับนี่ถอยมา พักหนึ่งดูรังตรงนี้ มันมืดโอ้ใหญ่มากเลยพี่น้องเดี๋ยวขอไปตั้งกล้องข้างในแป๊บนึงครับ เหมือนรังๆเลยครับ โอ้โหจะร้างแล้วพี่น้อง ไม่รู้ว่ามีน้ำหวานหรือเปล่าครับ มีอยู่นิดหน่อย ทางนี้ไม่เอานะครับ มืด ไม่เอาไม่เอา อ่ะหลังนี้เราไม่เอานะครับแต่ว่า ผมตั้งข้อสังเกตว่าผมเห็นรอยเดินมา รอยเดินรอยแหวกนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคนหาผึ้งหามิ้มนี่แหละ แล้วเขามาเจอรังนี้ น่าจะหล่นดูแล้วแต่มันไม่มีน้ำหวาน เขาก็เลยไม่เอาเนาะเพราะรังมันก็แก่แล้วด้วย โอ้โหแปลว่า ทางข้างหน้าที่เราจะไปดู อาจจะโดนหาแล้วพี่น้องเพราะฉะนั้น ต้องมาลุ้นกันว่าจะเจออีกไหม ขออย่าให้ เป็นคนหาเลย แต่ก็ไม่แน่เพราะว่าแถวบ้านผมพรานเยอะนะพรานหาผึ้งหามิ้มเยอะเขาไปขายตามตลาดนั่นนะครับผม โอเค ไปดูรังต่อไปครับเผื่อเจอครับ เผื่อเล็ดลอดสายตาเขา ขอดับไฟแป๊บนึงครับ ดับไฟเรียบร้อยครับอันตราย ใส่ไว้เหมือนเดิม ไปโอเคเก็บของเก็บกล้อง ไปเจออีก โอเคครับตอนนี้เจอรังที่สองนะครับผม ก็ คิดว่าเหลือจากที่เขาหาจริงๆแหละมีคนมาหาจริงพี่น้องดูรอยดูทรงแหวกแล้วหามิ้มแน่นอนครับหามิ้มหาผึ้งหลวง นะครับแต่ว่า ก็ยังมีเหลืออยู่นะฮะ อันนี้ตอนเราหาเนี่ยกว่าจะเจอแต่ละรังเนาะเรามุดป่าไม่ว่าจะอากาศจะเป็นยังไงมันก็จะร้อน แล้วเหงื่อเราก็จะออกนะครับผมสิ่งหนึ่งที่เมื่อเราเจอผึ้งหลวงหรือว่าเจอผึ้ง มิ้มหรือว่าอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้เขานะครับผมสองคือช่วงที่เราจะตั้งกล้องนะครับใครเป็นคนถ่ายคลิป ไม่ว่าจะถ่ายคลิปลง YouTube ลงเพจลงอะไรหรือว่าถ่ายคลิปเอาไว้แบบหามิ้มขายตาม ตลาดนัดตามเพจตามเผื่อคนสั่งนะครับกว่าเราจะตั้งกล้องกว่าเราจะอะไรเงี้ยบางทีเรา ใช้เวลานานนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องแก้รีบทำก็คือ รีบจุดควันนะครับผมเพราะเหงื่อเรา ถ้าเกิดลมพัดจากเราไปหารังมิ้มเนี่ยรังผึ้งเนี่ย เขาได้กลิ่นปุ๊บก็จะมาทันทีนะครับผมเพราะฉะนั้น อันตรายเราต้องมีไว้เพราะว่ากลิ่นเราเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่แบบ เหมือนกลิ่นอันตรายสำหรับเขานะครับเขาไม่ชอบกลิ่นแปลกปลอมเขาก็จะเข้ามาทันทีเพราะฉะนั้นจุดควันไว้ ดีที่สุดครับป้องกันได้ช่วยได้เยอะครับผม ตอนนี้ก็ ตั้งกล้องอะไรเสร็จแล้วนะครับผมขอกินน้ำแป๊บนึง เนี่ยกว่าจะตั้งกล้องเสร็จก็หลายนาที นะผม จุดนี้ไว้นะฮะ เรามาดูรังแรกกัน กรรไกรอยู่ไหน กรรไกรหายครับพี่น้องครับ ตอนนี้กรรไกรหายฮะเนี่ย จะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเราไม่จุดควันไว้เนี่ยอันตรายครับ เจอแล้วไปเดี๋ยวไปดูนะครับ อาจมืดๆครึมๆนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับผม โอเค มาดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนครับอากาศมันมืดๆเหลือเกินพี่น้อง ควันพุ่งไปหาเขานะครับ จุดเพิ่มก่อน ควันน้อยเกิน รังใหม่เลยพี่น้องรังสวยเลยครับ <coughs> โอ้น้ำหวานไม่มีนะพี่น้อง มีหรือเปล่า มาดูครับ ลงควันให้ชัวร์ก่อนนะครับค่อยโน้มลงมา รอแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที รังกำลังสวยเลย ฝนตกบ่อยครับช่วงนี้ ตกมาทีก็ หนักด้วยครับ โอ้ยน้ำ โอ้โหจะล้มครับ จะล้มจะล้ม ดูรัง โอเค ไว้ตรงนี้ปุ๊บโอ้โหกินมาแล้วครับ เดี๋ยวต้องตัดนะครับเดี๋ยวถ้าไม่มีก็เดี๋ยวจะเสียบไว้เหมือนเดิมนะครับ ลงมาแล้ว โอเค มาดูนะครับว่าจะเป็นแบบไหนครับอากาศมันมืดๆเหลือเกินพี่น้อง ไอ้ ควันพุ่งไปหาเขานะครับ จุดเพิ่มก่อน ควันน้อยเกิน รังใหม่เลยพี่น้องรังสวยนะครับ ลงควันให้ชัวร์ก่อนนะครับค่อยโน้มลงมา รอแป๊บหนึ่งครับ ลงมาแล้ว ถ้าตัวใหญ่นี่คือตัวผู้นะพี่น้องนี่ มาแล้วนะครับนี่ สภาพเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห เดี๋ยวนะครับขอดูแป๊บนึงนะพี่น้อง โอ้มีครับผม แต่มีไม่เยอะครับผม โอ้ย โอ้ตกใจหมด รังขาด โอเคมีไม่เยอะนะครับผม โอ้โหรังนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องหัวน้ำหวานเดี๋ยวเอาไปไว้เหมือนเดิมครับเอาไว้ให้เขาดูด นะผม โอ้รังมันขาดแล้วอะแล้วรังแบบนี้คือ อันนี้ยากพี่น้องโอ้ผมไม่คิดว่ารังมันจะขาดปึ๊ดขนาดนี้นะ โอ้ สงสัยต้องเอาแล้วแหละเปลี่ยนแผนเป็นเอาดีกว่าพี่น้อง น้อยก็กินเอา โอ้โหเซ็งเลย ขาดครับ ตอนนี้คือ เปลี่ยนย้ายที่ด่วนครับ ครั้งแรกว่าจะไม่เอาเพราะว่ามันโน้มลงมามันติดเขาวันกลัวจะรังจะขาดครับกลัวจะรังจะเสียหาย เห็นไปปลายอย่างนี้นึกว่ามีน้ำเต็มนะฮะพอดูอ้าวมันไม่มีครับผม ผิดแผนเลย อร่อยครับ เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวผมไปเกาะน่าจะได้มั้ง ไปวางไว้เฉยๆอ่ะ เกสรนี่คือโคตรดีเลยพี่น้อง อาหารเยอะมากเป็นยานะครับ แล้วจะเป็นรังมิ้มใหม่ๆนี่คือมันจะอร่อยมาก ไปเกาะยังไงวะเนี่ยโอ้โหไม่มีที่เกาะไม่มีที่วางนะครับ เราจะลองหาเกาะดูครับอ่ะ ใจแล้ววางดีกว่า รังที่3ครับ อยู่กับต้นข่อยครับผม มองมาเห็นแต่ไกลเลย ไหนครับผม โอเคตอนนี้จุดควันไว้แล้วครับนี่ครับเหมือนเดิมครับผม เวลาอันนี้ก็ จุดควันไว้ก่อนนะครับผมอย่าเพิ่ง <coughs> จุดเลยเข้าไปใกล้แล้วค่อยจุดนะครับ เพราะว่าเรา มีกลิ่นเหงื่อนะครับผมอันตรายครับผมไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหรังนี้สวยมากครับผม แจ่มมากครับ น้ำเกือบเต็มครับผม น้ำหวานเกือบเต็ม รังใหม่ครับ ว้าว ว้าวว้าว รังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะหัวน้ำนี่ใหญ่มากครับ ใหญ่บึ้มเลยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เฮ้ย ไม่ใช่ไกลๆไปโดนอีกแล้วเลย โอเค เดี๋ยวขอสลัดแป๊บนึงนะครับ ได้มาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ควันผมหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นมือใหม่ เนี่ยบางคนเป็นมือเซียนแล้วบางทีเขาก็ไม่จุดนะครับเพราะเขาตีเสร็จเขาเดินออกไป นะแต่สำหรับใครที่ถ่ายคลิปดูว่า ถึงยังไม่ไปไกลตรงเนี้ย ต้องเคลียร์พื้นที่จะได้อยู่เนี่ย ให้จุดควันไว้ก่อนนะครับอย่า เสี่ยงอันตรายนะครับผม แนะนำให้จุดควันก่อนอันนี้ควันดับแล้ว ควันดับแล้วนะฮะ นี่ มีควันแล้วก็เห็นไหมมีตัวมิ้ม ผึ้งงานเขาบินมาอยู่นะครับบินมาเกาะน้ำหวานบินมาเกาะรังถ้าเราไม่มีควันเนี่ยเรามีเหงื่อ เป็นตัวล่ออย่างดีนะครับมาหาเราแน่นอนครับถ้าเขาต่อยตัวหนึ่งแล้วกลิ่นฟีโรโมนมันเขาจะปล่อยมาด้วยนะครับอยู่กับเหล็กในมั้งไม่แน่ใจนะฮะมันจะมีกลิ่นนะครับผมเพราะฉะนั้น อย่าเสี่ยง <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนครับ โอเค นี่ครับผมดูหัวน้ำครับ หัวน้ำดีนะครับผมเกือบเต็มรังนะครับประมาณ 80% รังเล็กก็จริงแต่สวยครับผม เห็นไหม มีบินมาอยู่โอเคครับผมประมาณนี้ครับ รังที่สี่ครับผม รังนี้นี่เกือบ ไปแล้วพี่น้องผมแหวกค่อยๆแหวกเนาะเวลาหาตามป่าเนี่ยดูข้างหลังผมเป็นป่าอย่างนี้เลยนะแหวกเอา นะผมแหวกแล้วก็ อย่างที่ผมเคยบอกคือถ้ามันป่ามันรกมากเนี่ย ไม่แนะนำให้เขย่า เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาเราวิ่งออกช้านะครับเพราะฉะนั้นเราค่อยๆแหวก ค่อยๆแหวกค่อยๆแหวกค่อยๆก้มดูแหวกดูทีละนิดมันจะเหนื่อยหน่อยมันจะช้าหน่อย แต่มันปลอดภัยกว่าครับถ้าเราสั่นพูออกมาแล้วเราวิ่งออกไม่ทันเนี่ย ล้มขึ้นมาเนี่ยโอ้เรียบร้อยไม่รู้อะไรทิ่มอะไรแล้วก็โดนอะไรไปด้วยไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันก็คือ ค่อยๆแหวกค่อยๆแหวกถ้าจะหาหน้าฝนนะครับ มันไม่เหมือนหน้าแล้งหน้าแล้งนี่คือแบบต้นไม้มัน บางต้นหญ้ามันตายอะไรเงี้ยเนี่ยพวกหญ้าเล็กๆอะไรมันก็ตายนะมันแห้งตาย นะครับ เวลาเราเขย่าปุ๊บเราเดินออกทันนะแต่นี้คือ แต่หน้าฝนนี่คือมันไม่ใช่มันรกไปหมดพี่น้องไปพาไปดูครับ อยู่ตรงนี้ข้างหน้าผมเอง นี่ครับเกาะอยู่ต้นสาบเสือครับผม สังเกตตรงช่วงหัวน้ำครับ เป็นรูๆนะครับตรงไหนไม่ปิดตาคือเขาจะดูดออกหมดครับถ้าเป็นหน้าฝนนะ มาแล้วครับโอ้แดดเปรี้ยงเลยพี่น้อง ฝนจะตกอีกแล้วครับ นี่รัง สวยเลยครับเดี๋ยวผมจะปาดเอารังทิ้งนะครับ เอ้ยไม่ใช่เอาปาดรังทิ้ง ปาดเอารังไว้นะครับเอาไปผูกนะครับ นี่หาเชิงอนุรักษ์นะครับผม โอเค นี่ครับหัวน้ำพอมีอยู่บ้างครับก็จะเก็บสะสมเอาไว้กินช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ โอเคครับ ขอ ผูกรังแป๊บหนึ่งนะฮะ วิธีผูกรังก็ตัดคอนมานะครับผม ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะพอดีนะครับแล้วก็เอาเถาวัลย์มัดเจาะเจาะเจาะแล้วก็มัดกับคอนนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะฟักของเขาเองนะถ้าอาหารเยอะเขาก็ทำรังต่อแต่อาหารไม่เยอะเขาก็ ฟักเสร็จเขาย้ายหนีครับผมไปครับ ครับผม เมื่อกี้ผมเอาไปวางเสร็จแล้วก็ผมก็เขย่า ตรงจุดที่เขาเกาะไว้นะครับ เพื่อจะให้เขาไปเกาะตรงรังนะครับผม เดี๋ยว ไปหาต่อแล้วครับ นะฮะเผื่อเจออีกครับผม ไปลุยหารังที่5โอเคครับผม กำลังกลับครับว่าจะกลับ ไม่ใช่ว่าจะกลับเรากลับแล้วครับก็เดินผ่านทุกรังที่ ตีมานะครับรังที่3รังที่4ก็เดินผ่านมาแล้วรังที่3ก็เกาะมาเดิมเลยนะพี่น้องเอารังไปวางไว้ก็เกาะแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดอาหารมีเยอะเขาก็ทำรังพอเลี้ยงตัวอ่อนแต่เกิดไม่เยอะก็ฟักหมดเขาก็ไปนะครับผมส่วนรังที่4ก็เกาะแล้วนะครับผมทีนี้พอเดินกลับมาเนี่ย ตาเหลือบมองไปเห็นอะไรดำๆข้างทางครับ ข้างคลองนี่ อยู่เกือบติดดินครับรังใหญ่มากโอ้โหที่ว่าเราเรียกว่าถ้าเป็นหน้าแล้งนี่คือน้ำหวานมันจะดีมากจะเรียกว่าไซโลนะครับพี่น้อง สุดยอดมากครับผมแล้วก็ที่สำคัญไม่ลืมเวลานั่ง พักเหนื่อยครับถึงจะอยู่ใกล้รังห่างจากรังประมาณ2 เมตรแล้วก็ไม่ลืมจุดควันครับผมอย่าลืมนะฮะคำเตือนเลยนะครับผมจุดควันไว้ครับ เหนื่อย ร้อนมากพี่น้อง ขอ กินน้ำก่อน ไป ก็เวลามีเทคนิคดีๆการหาผึ้งหามิ้มผมก็จะพยายามเอามาบอก อะไรให้ฟังเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า ถ้ามิ้มเนี่ยผมพอได้นะครับผมหามิ้มก็หาไม่ยากเท่าไหร่พี่น้องแต่มันต้องอดทนเท่านั้นแหละตอนผมหาช่วงแรกๆนี่บางวันผมก็แทบไม่ได้เลยก็มี ครับได้รังสองรังทั้งวันนะครับ หาช่วงแรกๆนะตอนนั้นกำลังหาอยู่กำลังเริ่มหัดหานะครับ พอหาเก่งขึ้นนี่ขึ้นได้8รังนี่ดีใจมากเลยทั้งวัน พอเริ่มหามาปี2ปีล่าสุดได้เยอะสุดก็23รังนะครับหาคนเดียววันเดียวนะครับหาด้วยถ่ายคลิปด้วยนะครับแต่ถ้าไม่ถ่ายคลิปน่าจะได้เป็น30กว่า เพราะว่ามันมีเวลาเยอะไม่ต้องตัดแล้วก็ใส่กระเป๋าตัดแพ็คตัดแพ็คเลยนะครับมันไม่ต้องมานั่งพูดนั่งตัดนั่ง เซตกล้องเซตอะไรนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ดูฮะ ใหญ่มาก เดี๋ยวรังนี้ต้องดูก่อนนะครับว่าเกิดมีหัวน้ำหวานก็จะเอาแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เอาครับ เช็คน้ำหวานครับผม มีอยู่นะฮะ มีอยู่ครับผมแต่ว่าไม่เยอะครับผม ฝั่งนี้เราจะไม่เอานะครับ ผมกบไว้เหมือนเดิมนะพยายาม ปกปิดให้เห็น <laughs> ไม่รู้จะปกปิดได้หรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเกิดฝนไม่ค่อยตกเดี๋ยวเราจะมาดูรังนี้กันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผมไปรังนี้ผมว่าปล่อยครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงกระท่อมแล้วครับที่จอดรถไว้นะฮะ ระยะทางไปกลับก็ กิโลกว่า ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายแหละ หาผึ้งหามิ้มช่วงนี้นะครับผมเดินไกลหน่อยครับมันไม่เหมือนหน้าแล้งนะครับเดินสัก เจอละ5 รัง10 รังนะครับบางทีก็ ยิ่งพื้นที่ไหนอุดมสมบูรณ์เกสรเยอะนี่โอ้โห แจ๋วเลย ไม่อยากจะคุย <laughs> แต่หน้าแล้งนี่ก็เกสรก็เยอะนะแต่ว่ามันหายากตรงที่ว่าพุ่มไม้มันบังอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม รังสุดท้ายที่ได้คือขาไปไม่เจอ รังสุดท้ายที่เจอนะขาไปไม่เจอขากลับมองไปเอ้าเจอเฉยรังเบ้อเร่อเลยโอเคครับก็ประมาณนี้ฝากคำเตือนด้วยครับเวลาเราหาผึ้งหามิ้มสำหรับมือใหม่นะครับคำเตือนนะครับก็เหงื่อเรานะครับมีแต่เหงื่อมีแต่กลิ่นควันนะครับผมเวลาลมมันโชยไปหารังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผึ้งหลวงหรือว่ามิ้มนะครับ ถ้าก็ได้กลิ่นนี่ อันตรายนะครับผมเขาจะมาทันทีนะครับเวลาผึ้งมิ้มก็หาเกสรนี่ ทำไมเขามาหาเป็นกิโลได้เพราะว่า เกสรมันพัดไปนะ ลมมันพัดเกสรไปเขาก็มาตามกลิ่นที่ลมมันพัดนั่นแหละเพราะฉะนั้น เวลาเขาหาอาหารในไกลก็ใช้สูตรนี้ดีกันเวลาเราเดินไปหาผึ้งหามิ้มเหมือนกันครับ เจอผึ้งหามิ้มพยายามถอยออกมาไกลๆนะครับนี่เป็นผึ้งหลวงถอยมาไกลๆถ้ายังไม่พร้อมนะครับแต่กำลังเซ็ตครบอะไรอยู่เนี่ยถอยมาไกลๆถ้ามันไม่ได้อยู่สูงนะที่อยู่ต่ำๆนะ ถอยมาไกลๆนะครับผมถ้าเราอยู่เหนือลมเตรียมครบอะไรพร้อมก็จุดไปเลยนะครับผมแล้วก็เดินเข้าไปหารังนะครับประมาณนี้ฝากกดติดตามไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับ ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะครับใครที่เจอรังมิ้มแล้วไม่กล้าตีมาปรึกษามาคุยกันได้หรือว่าใครหามิ้มช่วงนี้ได้เยอะน้ำหวานดีไม่ดีมาคุยกันนะครับผมเนาะ ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันครับผมส่วนคลิปปักเป็ดก็น่าจะมาเร็วๆนี่แหละน้ำเริ่มมาแล้วรอแต่ปลาอย่างเดียวแล้วก็ รอเบ็ดสั่งข้าวเหลาไว้แล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะได้นะครับผมถ้าเกิดไม่ได้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเจ้าแล้ว ดูทรงแล้วมันหลายวันแล้วนะครับไม่รู้ว่าแกทำหรือเปล่า หรือทำไมแกช้าจังเลย <coughs> 100 คันเอง ปกติถ้าผมว่างเนี่ยผมก็ จะเหลาเองทุกปีนะครับปีนี้ผมติดลูกสาวนะครับ ลูกสาวงงแงจะพอมันถ้าเกิดเหลาพวกเขาจะมาเล่นด้วยเขาจะมาดึงแล้วมันบาดมือนะมันอันตรายนะครับมันมีมีดมีอะไรด้วยก็เลยอ่ะใจจ้างดีกว่านะครับก็ รอสักครู่นะครับอยากใส่เหมือนกันเห็นดูคลิปช่องอื่นก็ใส่กันก็โอ้ได้ปลามานอกจากจะได้กินแล้วก็ได้ขายด้วยนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมใครที่สนใจน้ำผึ้งก็มีให้จำหน่ายอยู่นะครับยังพอมีอยู่ครับ น้ำผึ้งแท้น้ำมิ้มนะครับผมน้ำผึ้งหลวงไม่ค่อยมีน้ำผึ้งหลวงขายหมดแล้วนะครับ ทั้งหัวน้ำหวานแล้วก็อันนี้ที่ได้มาก็คั้นขายไปแล้วเมื่อวาน200 บาทเอาหัวมาเล็กๆหัวหนึ่งได้200คั้นได้ขวดเล็กๆพอดี200 บาทนะครับผมก็ฝากติดตามและแชร์เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาคุยสนุกสนานได้เป็นความรู้กันนะครับผม นะฮะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ